ตอนนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถยนต์อมรนะครับ ศูนย์รถยนต์คุณภาพดีนะครับ ภายในงาน Big Motor Sale ครับ สำหรับคันแรกนะครับ เป็นรถยนต์ Mercedes-Benz C-Class นะครับ เป็นรุ่น C200 CGI นะครับ จดทะเบียนปี 2555 นะครับ ใช้ไปประมาณ 70,000 กิโลนิดๆครับ ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ สีขาวสวยสดใสนะครับ สภาพใหม่ครับ แม็กสวยครับ ไม่มีรอยเลยครับ มีเงินเพียง1 ล้านก็สามารถขับรถยนต์ Mercedes-Benz ได้แล้วนะครับ ใช้ไปเพียงแค่ 70,000 กิโลเศษๆนิดๆครับ ถือว่าสภาพดีมากครับ คันนี้มีซันรูฟให้ด้วยนะครับ สำหรับรถยนต์เบนซ์คันนะครับ คันนี้เป็น E250 นะครับ เป็น E-Class นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,080,000 บาทครับ จดทะเบียนปี 55 เช่นเดียวกันครับ ใช้ไป 180,000 กิโลเศษๆครับ เรามาชมภายในกันครับ สภาพยังดีมากครับ สำหรับเบนซ์อีกคันนะครับ คันนี้เป็น E 300 นะครับ เป็น BlueTEC Hybrid นะครับ สีบรอนซ์สวยงามครับ ราคาอยู่ที่ 1,590,000 บาทครับ ใช้งานไปเพียงแค่ 96,000 กิโลครับ จดทะเบียนปี 2015 นะครับคันนี้ ภายในใหม่มากครับ เราอยู่กันที่เต็นท์อมรนะครับ ภายในงาน Big Motor Sale ที่ไบเทคบางนานะครับ มีรถยนต์มือสองคุณภาพดีๆ ให้ท่านได้เลือกชมครับ สำหรับท่านที่สนใจก็เข้ามาชมกันได้ครับ งานมีถึงวันที่ 30 นะครับ คันนี้เป็น E 300 BlueTEC Hybrid นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น E-Class เช่นเดียวกันครับ เป็น E250 CDI นะครับ จดทะเบียนปี 2010 ครับ คันนี้ไม่ถึงล้านครับ 990,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ E-Class นะครับ เป็น E250 CDI นะครับ ใช้งานไป 150,000 กิโลเศษๆครับ เรามาชมสภาพภายในกันครับ E-Class นี้ตัวถังค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับ นั่งก็ได้สบายนะครับ เป็นรถซีดานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ E-Class อีกคันนะครับ คันนี้เป็น E200 CGI นะครับ จดทะเบียนปี 2015 นะครับ ราคาเพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ ใช้งานไปเพียงแค่ 70,000 กิโลเศษๆครับ E200 CGI คันนี้นะครับ ภายในยังไม่ช้ำครับ สวยงามครับ น่าใช้ทีเดียวครับ E200 CGI คันนี้ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ คันนี้อีกคันนะครับสำหรับท่านที่ชอบรถทรงแนวสปอร์ตคูเป้นะครับ E200 คูเป้นะครับหรือ E Coupe นะครับ 1,590,000 บาทเท่านั้นครับ ท่านก็จะได้เป็นเจ้าของรถสปอร์ตสวยงามครับ จดทะเบียนปี 2012 นะครับ ใช้งานไปเพียงแค่ 49,000 กิโลครับ ใช้น้อยครับคันนี้ เบาะสีแดงนะครับ ตามสมัยนิยมครับ สวยงามครับ ที่นั่งด้านหลังไม่แคบนะครับ นั่งได้สบายๆครับ เรียกว่าเป็นรถสปอร์ตที่สามารถนั่งได้ 4 ท่านครับ E200 นะครับ หรือ E Coupe ครับอันนี้ เรามาชมอีกคันนะครับ คันนี้เป็น BMW นะครับ 520d นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,390,000 บาทครับ ใช้งานไปเพียง 52,000 กิโลเศษๆครับ จดทะเบียนปี 2018 นะครับ การตกแต่งภายในสวยงามครับ สภาพดีครับ BMW 520d ครับคันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ BMW 528i ครับ จดทะเบียนปี 2012 นะครับ ราคาเพียง 1,390,000 บาทเท่านั้นครับ ไม่แพงเลยครับ สำหรับ BMW ครับ เป็นรุ่น 528i นะครับ ใช้งานเพียง 98,000 กิโลครับ1,390,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับ 528i นะครับคันนี้ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ งาน Big Motor Sale มีถึง 30 สิงหาคมนี้นะครับ ยังเข้ามาชมกันได้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น 320 DGT Sport ครับ 1,680,000 บาทครับ จดทะเบียนปี 2018 ครับ คันนี้ใช้งานไปเพียง 90,000 กิโลเศษๆครับ ภายในทรงสปอร์ตครับสวยงาม เป็นรถที่จดทะเบียนปี 2018 นะครับคันนี้ คันนี้เป็น 320D ครับ ราคาอยู่ที่ 1,280,000 บาทครับ1,280,000 บาทเท่านั้นครับ จดทะเบียนปี 2016 นะครับคันนี้ สวยงามครับสีขาว คันนี้เป็นรุ่น 320D อีกคันหนึ่งครับ ราคาอยู่ที่ 1,550,000 บาทครับ จดทะเบียนปี 2017 นะครับ วิ่งไปแค่ 57,000 กิโลเศษๆครับ ถือว่าใช้น้อยมากครับสำหรับคันนี้ 320d คันนี้นะครับ คันนี้เลยครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์ครับ BMW X1 ครับ 1,490,000 บาทเท่านั้นครับ เป็นรุ่น 1.8D นะครับ จดทะเบียนปี 2016 ครับ ใช้งานไปเพียง 52,000 กิโลเศษๆครับ